อยากจัดการหนี้สินให้ดีขึ้น fintips by ttb เรื่องเงินที่รู้จริงแบบเพื่อนที่รู้ใจ มีคำตอบ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ กับ 4 เคล็ดลับพิชิตหนี้เพื่อการเงินที่ดีขึ้น 1. ทำรายการหนี้สิน ด้วยการจดรายการหนี้สินที่มีทั้งหมด พร้อมรายละเอียดต่างๆ เช่น อัตราดอกเบี้ย ยอดหนี้ รวมถึงระยะเวลาการผ่อนชำระ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมด 2. วางแผนการชำระหนี้ ปิดหนี้ก้อนที่ดอกเบี้ยแพงที่สุดก่อน หากเหลือหนี้ที่ดอกเบี้ยไล่เลี่ยกัน แล้วให้ชำระก้อนเล็กที่สุดก่อนนะครับ 3. หากมีเงินออมหรือเงินก้อน ให้แบ่งมาจ่ายหนี้ก่อน การแบ่งเงินออมมาปิดหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงก่อน ช่วยลดภาระหนี้สินได้ 4. รวบหนี้ หรือนำหนี้หลาย ๆ ก้อนที่คุณมีอยู่ มารวบไว้เป็นก้อนเดียว ไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้าน หนี้รถยนต์ โดยการรวบหนี้จะช่วยลดค่างวดต่อเดือน ให้คุณผ่อนได้สบาย และมีสภาพคล่องมากขึ้นได้ สนใจรวบหนี้ติดต่อได้ที่ ttb ทุกสาขา รู้อย่างนี้แล้วมาลงมือวางแผนจัดการหนี้ให้ดีขึ้นกันเถอะครับ